นิทานเรื่องสาวน้อยกับภูเขาวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่กลางหุบเขาสูงชัน ที่นั่นเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจี ลำธารใสไหลผ่าน และเสียงนกขับร้องกลอนทุกเช้า ในหมู่บ้านนั้นมีสาวน้อยคนหนึ่งชื่อว่ามิลลี่ เธอเป็นเด็กที่รักธรรมชาติที่สุด ชอบเดินเล่นในป่า สนทนากับต้นไม้และนั่งฟังเสียงสายลมพัดผ่านใบไม้เสมอ แต่หมู่บ้านของเธอนั้นกำลังเผชิญปัญหา ฤดูแล้งมาถึงเร็วกว่าทุกปี ต้นไม้เริ่มเหี่ยวแห้ง น้ำในลำธารเริ่มลดลง และพืชผลในไร่ก็ไม่เติบโต ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มวิตกกังวล พวกเราควรอพยพไปที่อื่นไหม ถ้าไม่มีน้ำ พวกเราจะอยู่กันได้อย่างไร ชาวบ้านพากันกังวล มิลลี่ได้ยินเสียงดังนั้นก็รู้สึกเศร้าใจ เธอจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังภูเขาวิเศษ ซึ่งตั้งตระหง่าอยู่ท้ายหมู่บ้าน ตำนานเก่าไว้ว่าภูเขาวิเศษจะมอบของขวัญให้แก่ผู้ที่มาขอความช่วยเหลือด้วยใจบริสุทธิ์ การเดินทางสู่ภูเขาวิเศษ เช้าวันรุ่งขึ้น มิลลี่เตรียมตะกร้าใส่ขนมปัง น้ำและผ้าคลุม ก่อนออกเดินทางเพียงลำพัง ทันทีที่เธอก้าวเข้าสู่ป่า ต้นไม้รอบๆก็พากันกระซิบ สาวน้อย เจ้าจะไปภูเขาวิเศษหรือ มิลลี่พยักหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าอยากขอน้ำให้หมู่บ้านของข้า ได้โปรดช่วยข้าด้วย ต้นไม้แก่ต้นหนึ่งโค้งกิ่งลงแล้วบอกว่า จงเดินตามใบไม้สีทอง เจ้าจะพบทางไปสู่ยอดเขา มิลลี่ทำตามคำแนะนำ เธอเดินผ่านป่าลึก ข้ามสะพานไม้เก่าแก่ และพบกับสัตว์ป่ามากมายที่คอยช่วยเหลือเธอ นกฮูกให้แผนที่เวทมนต์แก่เธอ กวางนำเธอข้ามแม่น้ำที่ไม่มีสะพาน กระต่ายป่าสีขาว ชี้ทางลัดให้เธอไปถึงยอดเขาเร็วขึ้น หลังจากการเดินทางมาเนิ่นนาน ในที่สุดมิลลี่ก็มาถึงยอดเขาวิเศษที่ปกคลุมไปด้วยสายหมอกสีฟ้า ของขวัญจากภูเขา ตรงกลางยอดเขาต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่ง สูงเสียดฟ้าเปล่งประกายเรืองราง ราวกับมันพันกันเป็นวงกลม และตรงกลางนั้นมีน้ำพุใสบริสุทธิ์ไหลรินอยู่ มิลลี่คุกเข่าลงและกล่าวด้วยใจจริงว่า ภูเขาวิเศษได้โปรดช่วยหมู่บ้านของข้าด้วยเถิด ทันใดนั้นเองต้นไม้ยักษ์ก็ขยับ เสียงอ่อนโยนดังขึ้นจากยอดป่า เจ้ามีใจบริสุทธิ์ เราจะมอบของขวัญให้แก่เจ้า รากไม้เริ่มขยับ และจู่ๆลำธารสีฟ้าสดใสก็ไหลออกจากภูเขา มุ่งตรงไปยังหมู่บ้านของมิลลี่ มิลลี่ดีใจมาก เธอกล่าวขอบคุณก่อนจะรีบกลับลงไปยังหมู่บ้าน เมื่อเธอกลับถึงหมู่บ้าน ทุกคนต่างตกตะลึง น้ำใสสะอาดมาจากภูเขาเต็มลำธาร ต้นไม้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง พืชผลเริ่มเติบโต และฝนเริ่มโปรยปลายลงมา ผู้คนในหมู่บ้าน ต่างเฉลิมฉลองและกล่าวขอบคุณมิลลี่ที่กล้าหาญและมีน้ำใจ ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็ไม่เคยแห้งแล้งอีกเลย และภูเขาวิเศษก็คอยเฝ้ามองดูพวกเขาเสมอ จบบริบูรณ์ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ